อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ติดตามดูแลผู้ผ่านการบำบัดจากมินิธัญญารักษ์ โรงพยาบาลท่าแพ ผ่านกระบวนการ CBTx ที่ทำการปกครองอำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ดำเนินการลงพื้นที่ติดตามดูแลผู้ผ่านการบำบัดจากมินิธัญญารักษ์ โรงพยาบาลท่าแพ ผ่านกระบวนการ CBTx ณ พื้นที่หมู่ที่สอง บ้านป่าเสม็ด ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ภายใต้การอำนวยการของ นายรออบ หมูเสมสะเดา นายอำเภอท่าแพ โดยมอบหมายให้ นายอาทิตย์ วงศ์มุสิก ปลัดอาวุโสอำเภอท่าแพ พร้อมด้วย นางสาวธีรพร พลรัก ปลัดอำเภอรับผิดชอบประจำตำบลท่าเรือ ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอท่าแพ ลงพื้นที่เพื่อติดตามดูแลผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติด จากโรงพยาบาลมินิธัญญารักษ์อำเภอท่าแพ กรณีผู้ป่วยได้รับการบำบัดรักษาจากสถานพยาบาล แล้วกลับไปใช้ชีวิตในชุมชน โดยใช้การบำบัดรักษาโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน CBTx โดยมีกระบวนการตั้งแต่ส่งเสริม ป้องกัน บำบัดรักษา และฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจ และสังคม เพื่อให้ครอบคลุมในทุกมิติของปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อสุขภาพอย่างยั่งยืน ซึ่งชุดติดตามตำบลท่าเรือได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่อง และให้คำแนะนำในการประกอบอาชีพควบคู่ไปกับการดูแลบำบัดรักษา พร้อมทั้งมอบพันธุ์ผักในการปลูกผักเพิ่มเติม จากที่มีการเตรียมพื้นที่บริเวณรอบบ้านเพื่อที่จะทำการปลูกผักไว้แล้วด้วยตนเอง และมีการเลี้ยงไก่ควบคู่กัน เพื่อที่จะได้เป็นอาชีพ และมีรายได้ในการดำรงชีพ ทำให้ผู้ผ่านการบำบัดรักษา ได้มีการใช้ชีวิตในชุมชน ได้อย่างปกติสุข มีกำลังใจจากคนรอบตัว ครอบครัว และชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการคืนคนดีสู่สังคมต่อไป และเพื่อเป็นต้นแบบสำหรับผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติด โดยใช้แนวทางการดำเนินงาน CBTx
เมื่อมีผู้ที่หลงผิดหรือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับ ทางอำเภอท่าแพเราก็มีโรงพยาบาลท่าแพ นะครับ ซึ่ง มี ศูนย์มินิธัญรักษ์นะครับ สำหรับรักษาผู้ป่วยสีเขียว นะครับ ซึ่งเพิ่งเริ่มต้น นะครับ ในการหลงผิดเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ก็เมื่อน้องก็สำเร็จหลักสูตรจากมินิธัญรักษ์มานะครับ มาอยู่ใน หมู่บ้าน นะครับ เราก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กำนันสารวัตรกำนันมาช่วยดูแลน้องนะครับ ติดตามช่วยเหลือน้อง นะครับ ในการส่งเสริมอาชีพ นะครับ แล้วก็ ส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือทางรพสต ไปละใต้ นะครับ ซึ่งคุณหมอได้มาดูอาการได้มา ดูอารมณ์ของน้องว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ก็ น้องก็ปกตินะครับ เป็นปกติที่จะอยู่กับสังคมได้อย่างปกติ
ก็มาดูแลน้องๆอยู่ตลอดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ เป็นโครงการของ ผู้บังคับการนะครับ หนึ่งตำรวจหนึ่งหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็มี พี่ตำรวจ ที่รับผิดชอบอยู่ หมู่นี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ แวะมาดูน้อง มาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆนะครับ ผมเองก็ มาทำโครงการชุมชนยั่งยืนอยู่ ในหมู่ที่สี่นะครับ ก็ ขับรถผ่านก็แวะมาเยี่ยมน้องอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ ก็เห็นการพัฒนาของน้องดีขึ้นนะครับ มีการปลูกผักเลี้ยงไก่ทำโน่นทำนี่นะครับ ก็ คิดว่า น้องคงจะ ไม่กลับไปมั่วสุมกับยาเสพติดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ทางรพสตก็ได้ตามเยี่ยมมาดูแลนะครับทั้งด้านร่างกายสุขภาพร่างกายและจิตใจนะครับดูแล้วก็มีความเข้มแข็งและแข็งแรงนะครับแล้วก็รพสตเนี่ย พร้อมเป็นกำลังเพื่อช่วยอำเภอนะครับเพื่อพัฒนา น้องๆทุกคน คืนคนดีกลับมาสู่สังคมของเรานะครับ
มาช่วยน้องในการที่จะส่งเสริมอาชีพนะครับ และก็มาดูพัฒนาการของน้องตลอดนะครับ ว่าน้องเขาทำจริงนะครับ พวกเราวันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าน้องเขาทำจริงนะครับ ผมก็ยินดีด้วยแล้วก็อยากให้น้องเขานะครับไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะครับ ชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกทุกส่วนก็ช่วยกันดูแลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างนะครับ ของสังคมนะครับของผู้ที่หลงผิดคนอื่นๆด้วยนะครับ
การที่คนคนหนึ่งจะเลิกยาเสพติดได้ก็ต้องมีความตั้งใจ แล้วเราต้องให้กำลังใจเขาในบทบาทของงานยาเสพติดของตามกฎหมายยาเสพติดในปัจจุบันผู้เสพและผู้ป่วยซึ่งจะต้องได้รับการบำบัดรักษา สิ่งที่จะต้องดูแลเขามันต้องมี องค์ประกอบภาพรวมร่วมๆด้วยกัน จะใช้เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ แต่ที่สำคัญก็คือว่ากำลังใจความเข้าใจเขา แล้วก็สิ่งที่เราทำให้เขาด้วยกลับมาเป็นคนดีคืนสู่สังคมได้อะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับในนามผู้นำศาสนาก็ ก็ช่วยในเรื่องของ ผู้ที่ ทำการบำบัดแล้วแล้วก็ลบมาโยในกอเรียของเราก็ถือว่า ส่วนหนึ่งของศาสนาเนาะก็ผู้นำศาสนาก็ได้ช่วยดูแลตรงนี้เนาะ ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของศาสนาในเรื่องภารกิจของศาสนา ก็ถือว่า น้องอาซิดคนนี้ก็ได้รับมาใช้ชีวิต แบบคนปกติเนาะ กับเมื่อก่อนเขามีการ ติดยาและก็มัวเมากับเรื่องสิ่งเสพติดเหล่านั้นก็ตอนนี้ก็ ก็ดีขึ้นมากเลยก็ ถือว่าเป็นคนดีแล้วตอนนี้ในสังคม เลยก็
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์เนาะกะ อ่าลูกหลานของเรานี่เนาะสภาพพิษนี่ ตอนแรกมันมันเมามัวกับสิ่งที่ยาเสพติดนี่ก็มันยึดแล้วก็มัน เป็นคนดีแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวมาจิตกับมันไป แล้วมาจิตกับมันอ่าดูแลด้วยแล้วก็มันไม่ อ่าเป็นคนที่ว่า เป็นที่ยอมรับของชุมชนแล้วว่าเนาะทุกคน ก็ว่า
การ ฟื้นฟูหลังจากบำบัดของน้องเขาในชุมชนแต่กลับมาสู่ในชุมชนแต่ก็ อยู่รวมกับชุมชน แล้วก็ทางชุมชนได้ช่วยกันเสริมอาชีพให้กับน้องเขาไม่ว่าการเลี้ยงไก่หรือว่าการปลูกผักเพื่อจะเป็นรายได้ของเขา แต่จะเลี้ยงตัวเขาเองเพราะว่าน้องเขาก็ อยู่ตัวคนเดียว ในบ้านหลังนี้แล้วก็มีพี่สาวทางครอบครัวเขาก็ได้ช่วยสนับสนุนส่งเสริม แต่ว่าผ่านมาได้ถึงจุดวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกฝ่าย แต่ว่าได้ช่วยเหลือน้องเขา
ครับผมนายอารีมินพรานกำนันตำบลท่าเรือ ครับวันนี้ก็เรามาร่วมให้กำลังใจนะครับในเคสของน้อง กอรีชัยนายนะครับซึ่งเป็น เยาวชนนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ชุมชนชุมชนบำบัดนะครับน้องก็เป็นคนที่ตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะ ร่วม โครงการนะครับตั้งใจที่จะเลิก ยาเสพติดนะครับ ซึ่งมีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับมีอสมมี ผู้ช่วยนะครับมีผู้ใหญ่บ้านมีเจ้าหน้าที่จากรพสตนะครับแปรใต้นะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงนะครับซึ่งให้คำแนะนำนะครับให้คำปรึกษานะครับมีเจ้าหน้าที่จาก สถานีตำรวจภูธรท่าแพนะครับมีหลายๆฝ่ายนะครับ ซึ่งทางปกครองอำเภอท่าแพนะครับก็ให้ติดตามนะครับให้กำลังใจน้องนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าน้องกอรีนะครับก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ เป็น ตัวอย่างนะครับตัวอย่างให้กับ เยาวชนคนอื่นๆนะครับที่พร้อมที่จะ เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ เกิดประโยชน์นะครับให้กับชุมชนนะครับให้กับ ในตำบลนะครับในอำเภอนะครับเป็นอย่างดีนะครับ
ก็คนหนึ่งที่หลงผิดไปติดยาเสพติด ครับจากนั้นผมก็นึกไปบำบัดอยู่มูลนิธิธัญรักษ์เป็นจำนวนสามเดือนสิบห้าวัน ทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็คิดได้ว่าผมเสียเวลาไป ครับในชีวิตผมเนาะผมก็ได้เข้าไปบำบัด พอมาผมก็คิดว่ามาฝึกอาชีพ พอก็อาชีพเกษตรปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุกหรือว่าเลี้ยงวัว มันก็ทำให้ผมรู้สึกคิดได้ ว่ายาเสพติดมันไม่มีคุณค่ากับกับชีวิตเราแล้ว ว่าเสียดายไปผมก็หลายคนที่ไปอยู่ที่นั่นเนาะ ตอนผมอยู่สามสิบกว่าคน ครับทำให้ทุกคนรู้จักคิดว่ายาเสพติดมันไม่มีอำนาจแล้ว พอผมลงผิดไปก็นานเหมือนกัน แต่พอกลับมามาดูชีวิตตัวเองสภาพตัวเองมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ พอผมมาเปลี่ยนชีวิตใหม่ ได้ปลูกผักได้เลี้ยงไก่มันก็จะทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้น ชีวิตเราจะมีคุณค่าไปเรื่อยมากขึ้นทุกวัน ครับ แล้วเราก็จะประทับใจในสิ่งที่เราทำไป ครับแล้วก็พี่ก็จะให้มีมีกำลังใจด้วย ครับก็ทุกคนก็ให้ความช่วยเหลือผมทุกคนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมในการเลิกยาเสพติด ครับ ให้ความช่วยเหลือเข้ามาดูแลผมอยู่ตลอดเวลาทำให้ชีวิตผมนี่เปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ครับ จากคนที่ว่าไม่ดีก็เป็นคนดีได้
กระบวนการที่ประสบความสำเร็จในกรณีของนายกอหลี ชยานัย คือกระบวนการบำบัดฟื้นฟูโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน CBTx หลังจากที่ผ่านการบำบัดรักษาของเอกชนที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี และโรงพยาบาลมินิธัญญารักษ์ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล หลังจากที่ผ่านกระบวนการบำบัดรักษาแล้ว ได้กลับมาใช้ชีวิตในชุมชนหมู่ที่สอง บ้านป่าเสม็ด ตำบลท่าเรือ โดยระยะเวลาตลอด สาม เดือนที่อยู่ในพื้นที่ มีการตรวจติดตามและสอบถามความเป็นอยู่การใช้ชีวิต ความต้องการประกอบอาชีพ การนำไปเรียนรู้การร่วมใช้ชีวิตกับบุคคลภายนอก และการยึดหลักศาสนาโดยปฏิบัติศาสนกิจทุกวันศุกร์ที่มัสยิด โดยสิ่งสำคัญที่ทำให้เลิกยาเสพติดในระยะเวลา สาม เดือน คือ การได้รับกำลังใจจากครอบครัว ผู้นำชุมชนดูแล ปลัดอำเภอประจำตำบล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ตำรวจ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ติดตามดูแล ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมช่วยเหลือ และที่สำคัญที่สุดคือนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้การบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด โดยชุมชนเป็นฐาน CBTx ของนายหล่ออบ หมูเสมสะเดา นายอำเภอท่าแพ
ก็มีการบูรณาการของทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลนะครับทั้งในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับทาง ศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอนะครับได้ มอบหมายให้ทางชุมชนก็คือท่าน กำนันและก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับเข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งสามารถ ปรับเปลี่ยนนะครับ พฤติกรรมในเรื่องของการที่จะ กลับไป กับยาเสพติด นอกจากนี้แล้วสิ่งที่น้องได้รับเนี่ย จากการที่รับการดูแลอย่างอบอุ่นนะครับก็ได้นำไป แนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะ มาเข้าสู่ กระบวนการของการแก้ไขปัญหายาเสพติดของ หมู่บ้านในเรื่องของ วิถีของชุมชนล้อมรักนะครับหรือว่า CBTx นะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้นั้น เรากำลังเข้าสู่กระบวนการของการดำเนินการ น้องกอหรีเองก็คงจะได้ เป็นแบบอย่างที่จะสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในหมู่บ้านคนอื่นๆนะครับเข้ามาร่วมในการที่จะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และก็กลับมาใช้ชีวิต ในสังคมได้อย่างปกติสุขต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับที่ นโยบาย ในการที่กำหนดมาให้ใช้ แนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของ ชุมชนนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นั้นนะครับทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันก็ถือว่าเคสของน้องเกาหลีนั้นถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งแล้วก็คงเป็น เคสตัวอย่างนะครับที่จะใช้ในเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ยาเสพติดของอำเภอท่าแพใน ต่อจากนี้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนครับ